สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ศุกร์ที่แล้วแนะนำเกี่ยวกับการ back to the basic ด้วยการจับคอร์ดฟอร์มสายที่ ห้า เป็น two five one นะครับ D minor G แล้วก็พวก tension ต่างๆ ลองย้อนดูได้นะครับ วันนี้เราจะเริ่มจาก two five one ที่เริ่มจากสายที่ หก บ้างนะครับ ก็เป็นคีย์เดิมนะครับ คีย์ C ทู ก็คือเอ่อเป็นคอร์ด D minor เราน่าจะเคยจับอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เลื่อนมาเลยครับ F minor G minor A minor เลื่อนมาจนถึง D minor ทีนี้ลองเปลี่ยนบ้างนะครับ เราลองเปลี่ยนมาใช้ฟอร์มนี้ดูบ้างนะครับ นักดนตรีชอบใช้ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ บางคนก็ถนัดอย่างนี้ทีเดียว แต่เล่นไปเล่นมาพบว่าจับอย่างนี้อาจจะสะดวกกว่านะครับ โอเค นิ้วกลางที่เราเล่นเราก็จะจับแค่ root นะครับ ก็คือตัว D นะครับ นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลาง แล้วก็ส่วนนิ้วนางนี่เราจะทาบไป สาม เส้นนะครับ ก็คือสายสี่ สายสาม สายสอง รวมกันเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนกับช่วยกันช่วยกันทับนะครับ ช่วยกันกดช่วยกันทับ แต่จริงๆแล้วนิ้วกลางจะอยู่ที่สายหกอย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้เป็นฟอร์มหนึ่งนะครับ ก็นักดนตรีนิยมจับเหมือนกันนะครับ ฟอร์มนี้ เสร็จแล้วก็ไปคอร์ด จี เซเว่น ฟอร์มนี้นะครับ เหมือนเราจับ ซี เซเว่น เลยครับ ซี เซเว่น แล้วเราก็ดูที่นิ้วนางเป็น root นะครับ C D E F G G แล้วก็เลยจับแบบนี้ แล้วก็ไป C major เซเว่น จับแบบนี้ครับ แล้วก็ตัว G นะครับ ฟอร์มนี้ก็จับได้อีกฟอร์มหนึ่งนะครับ เหมือนเราจับคอร์ด A minor แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ กดลงไปเป็นแทนเบส แบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ลองฝึกดูครับ ได้ทั้งสองแบบ เพื่อความคล่องตัวนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็น G ขอโทษครับ จี เซเว่น แล้วก็ไป C major เซเว่น นะครับ อีกสักฟอร์มนะครับ ตัวนี้เราจับ จี เซเว่น ถ้าเลื่อนนิ้วชี้ไปทางขวาช่องหนึ่งนะครับ จะกลายเป็น จี เซเว่น flat ไนน์ นะครับ จี เซเว่น flat ไนน์ อาจจะเปลี่ยนทางนิ้วได้จุดเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนทางนิ้วเป็นอย่างนี้แทน ลองจับดูนะครับ แล้วก็ไปคอร์ด C major เซเว่น เหมือนเดิมได้นะครับ D minor G เซเว่น จี เซเว่น flat ไนน์ ไปคอร์ด C major เซเว่น จี ไนน์ ก็จับได้ง่ายๆด้วยการจับแบบนี้นะครับ จี ไนน์ แล้วก็ไปคอร์ด C major เซเว่น นะครับ โอเค อาจจะฝึกเป็นคอร์ดเมโลดี้ก็ได้นะครับ เช่น D minor จี ไนน์ มา C major เซเว่น เชื่อมด้วย A ไหมครับ ไปฟอร์มศุกร์ที่แล้วครับ G ไป C major เซเว่น นี่ครับ ลองเอามาผสมกันดูนะครับ ระหว่างสายห้ากับสายหก สายหก สายห้า แล้วก็ลองฝึกเปลี่ยนคีย์ดูนะครับ จะทำให้เราจับได้หลากหลายมากขึ้น จริงๆมีอีกหลายวิธีเลยนะครับ แต่อันนี้เอาที่เป็นที่นิยมกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าก็จะมาฝึกกันในหลายๆ position สวัสดีครับ